FC หรือเปล่าหรือเปล่านะครับผมมาให้ชมกันอีกแล้วกับคันนี้ครับชื่อของเขาเลย Civic FC คันนี้ 1.8 EL ครับปี 2019 แหมมาให้แล้วทรงนี้สวย FC ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่หลายคนหลายท่านถามไถ่กันเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของรูปทรงของเขานะทั้งดีไซน์ต่างๆความสปอร์ตนี่มันมีให้เป็นแบบสายพันธุ์เลยนะครับ Civic ไม่มีวันตายเลยนี่พูดเป็นเรื่องจริงเลยนะหน้าตาเขาก็สวยแบบนี้เลยนะครับตัวรถก็จะเป็นตัวสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็ตัวของล้อนี่ล้อเดิมโรงงานเลยนะสีเทาแบบนี้มาให้เลยนะครับเห็นไหมคันซิ่งเลยนะแบบล้อเดิมๆแบบนี้ผมว่าขับหล่ออยู่แล้วครับแล้วก็ภายนอกต่างๆสวยงามครับพร้อมใช้น่าใช้นะครับหน้าตาสวยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นทรงแบบงุ้มๆหน่อยนะครับให้อารมณ์แบบรถสปอร์ตแล้วก็ในตัวของภายในครับผมในตัวนี้ก็จะแยกกันตามสีเนาะภายนอกสีอ่อนภายในก็จะเป็นสีดำแน่นอนคันนี้เป็นตัวของสีเทาอ่อนเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับก็จะได้สีดำเปิดประตูมาปุ๊บดำเมี่ยมเลยแหมหล่อๆแบบนี้เข้าไปดูกันครับไป ที่ยังไม่ได้พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะกำลังอยากจะซึมซับแล้วก็บอกในเรื่องของ feel คือท่านั่งเขาอะกำลังดีเลยการวางตำแหน่งต่างๆนะในเรื่องของการขับขี่มันก็ต่างจากในพวกรุ่นทั่วไปเนาะในสเปคอื่นๆตามคู่แข่งเขาไม่ได้มีตัวคอนโซลกลางตัวนี้มาให้ พอมีมาให้ขยับได้ปุ๊บเห็นป่ะการจัดวางอะไรต่างๆนะครับซิ่งได้นะครับหรือว่าจะขับแบบปลอดภัยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ feel ภายในนี่ก็ดูแบบโอ้โหนะครับทรงสปอร์ตนะตั้งแต่ตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ตัดเย็บ cutting ดูสวยเลยนะครับ multifunction มาให้ครบเลย หนังที่หุ้มมาพรีเมียมแล้วก็ตัดเย็บมาดีด้วยผมชอบนะในตัวของหนังส่วนของในตัวของ Civic เขาหน้าจอตรงกลางก็เป็นแบบวิวด้านในครับเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะปรับแอร์อะไรจาก ตัวด้านหน้านี้ได้แค่เอามือสัมผัสแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มนะครับตัวนี้ลดความแรงลดทิศทางอะไรต่างๆก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับผมหัวเกียร์ก็กำลังดีเลยนะกระทัดรัดแบบนี้แหละรถใหม่ๆต้องเน้นแบบสั้นๆนะครับเวลาขยับเวลาอะไรมันจะได้คล่องมือ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวนี้ก็มีให้ครบนะครับผมภายในก็อยู่ในโทนสีดำอย่างที่บอกอย่างที่แจ้งนะครับดูดีนะให้ความเป็นสปอร์ตแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาก็ง่ายด้วยครับเบาะก็ไฟฟ้าได้ระยะตามที่ต้องการแน่นอนจะปรับลดปรับขึ้นปรับลงผมว่ามันรองรับได้หลากหลายนะทั้งผู้ชายแล้วก็หรือผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับผมตัวนี้ผมว่าสบายมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีก feel หนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของภายในที่ดูใหม่ทันสมัยนะครับแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะล้ำกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับนะใครสนใจในตัวของคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าเจ้า FC ปี 2019 สีเทาอ่อนภายในสีดำแบบนี้คันนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับเป็นยังไงบ้างครับสาวก Civic ทั้งหลายหรือใครนะครับขับยี่ห้ออื่นอยู่นะอยากจะลองขยับหรือเปลี่ยนดูนะครับในแบบอยากได้แบบทรงให้มันสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเปลี่ยน feel ในเรื่องของการนั่งการขับขี่ก็แนะนำมาได้คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับราคาอยู่ที่ 489,000 บาทสนใจทักมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะ 083-7777747 และ 083-7777757 สนใจในตัวของ Honda Civic นะครับหรือจะเป็น Accord ก็แล้วแต่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้นะเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปแล้วก็ตัวของคันนี้นะนี่สตาร์ทจากตัวของลูกกุญแจได้ต่างหากเวลาอยู่ไกลๆกดแกรกเดียวตึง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 ขึ้นไปเย็นสบายโทรมาแล้วกันครับผม